อันนี้ฝ้าสีครีมนะคะ เข้ากันกับหลังคาสีส้ม อ่า ก็บรรยากาศโดยรอบ
ทีนี้เราก็ทำปลั๊กไว้เยอะหน่อย
สวยนะคะ
หัวเลยทำอะไร
เห็นไหมคะ
เสียบเปิดอะไรพวกนี้
ท่านใดสนใจก็
เดี๋ยวเราจะไปถามเจ้าของบ้านเลย
ลองเอาไอเดีย
สวัสดีครับท่านครับ
บ้านหลังนี้
ครับผม เป็นยังไงครับ หลังจากใช้ของหลังคาปิงปองแล้ว
เรารู้สึกว่า ก็ช่วยลดความร้อนลงไปได้ ไม่ต่ำกว่าครึ่ง
เห็นไหมคะว่าระยะแปห่างได้สี่เมตร อันนี้ก็คือ รางน้ำนะคะ ระบบปิด ของหลังคากันร้อนปิงปอง นะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศข้างหลัง น่าจะเป็นโซนห้องน้ำนะคะตรงนี้ บ้านหลังนี้เห็นไหมคะว่าจะมีแปอยู่ประมาณหนึ่งสองตัวนะคะ ตรงกลางบ้านแล้วก็หัวกระท้ายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันเห็นไหมคะบรรยากาศ สวยงามมากนะคะทาสีส้มนะคะ สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ
มาเอา ร้อน
เดี๋ยวเรามาดูข้างหลังกันนะคะ เห็นไหมคะเสร็จสรรพในหนึ่งเดียวนะคะ นี่ก็เป็นรางน้ำนะคะ หลังคากันร้อนปิงปองนะคะ อยู่ที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะคะ ได้จดสิทธิอนุสิทธิบัตรหนึ่งเดียวนะคะ เป็นหลังคากันร้อนนะคะ สามารถ เป็นฝ้าในตัวนะคะ ไม่ต้องแขวนฝ้าอีก ดูจากบ้านหลังนี้เห็นไหมคะว่า มีแปน้อยนะคะ ใช้เหล็กน้อยมากนะคะ มุงแล้วบ้านเย็นนะคะ ฝนตกเสียงไม่ดัง หลังนี้ใช้หลังคาสีส้ม ฝ้าเพดานสีครีมนะคะ โฟมหนาที่สิบเซนค่ะ ใครคิดจะสร้างบ้านนะคะ ลองเอาบ้านหลังนี้ไปเป็นตัวอย่างก็ได้นะคะ นะคะ มี สองสเต็ปนะคะ สเต็ปหน้าเป็นระเบียงหน้านะคะ สเต็ป กลางเป็นตัวบ้านนะคะ แล้วก็มีด้านหลังอีกนะคะ แบบนี้นะคะ ไม่ต้องไปตีไม้เชิงชายหรือ ตีฝ้าเพิ่มแล้วนะคะ บ้านบ้านก็สวยนะคะ ธรรมชาติก็สวยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ไม่ต้องมีฝ้าเลย มุงเสร็จเป็นฝ้าในตัว สวยงาม เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ เห็นไหมคะ นี่ก็คือเป็นบรรยากาศภายในบ้านนะคะ ออกแบบไฟได้ เก๋ไก๋สวยดีนะคะ นี่บรรยากาศนะคะ ปูด้วยพื้น กระเบื้องนะคะ นี่นะคะ เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆค่ะ ตรงนี้นะคะ เข้ามาก็รู้สึกได้เลยว่า ไม่มีการอบนะคะ ถ้าเป็นปกติแล้วตรงนี้เราจะ อยู่ไม่ได้เลย เพราะว่า โดยรอบๆเนี่ยมีแต่ กระจกนะคะ เจ้าของบ้านก็ไม่ได้ติดแอร์นะคะ มีพัดลมตัวเดียวก็สามารถอยู่ได้ นะคะ เราดูข้างในกันนะคะ ขออนุญาตเจ้าของบ้านหน่อยนะคะ
ลูกสาวน่ารักจังเลยลูกสาว
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อืม
โอ้โหเก่งจังเลยลูก
มาเยี่ยมคุณ มาเยี่ยมคุณน้าหน่อยนะคะ บ้านสวยมากเลย
มีมีว่าคุณน้าอยู่นะเนี่ยปก